ชื่ออมรพัฒน์นะครับตำแหน่ง IT Director ของ Bangkok Glass นะครับ ตอนแรกเลยที่เรารู้จัก ruckus นะครับ เรารู้จักเทคโนโลยีของ ruckus ครับมีความโดดเด่น ในส่วนของที่เราเคยคุยกับทาง vendor ครับในเรื่องของการที่แบบสามารถจัดการ device ได้ว่าให้แบ่งเป็นโซนได้ว่าตัวอย่างเช่นว่า device อันนี้เกาะ 2.4 device เกาะ 5 กิกะเฮิรตซ์แล้วเราสามารถที่จะ device ไหนที่ไม่เกาะไม่ได้สามารถดีดออก หรือให้ไปเกาะ device อื่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับเกาะ AC ตัวอื่นได้ ซึ่งมันทำการจัดการพวกนี้ได้ดี เราก็เลยสนใจตัว ruckus เราก็เลยเอา ruckus พวกนี้ ruckus เนี่ยมาใช้งานเรื่องเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรามีปัญหากับอุปกรณ์ค่ายอุปกรณ์เดิมครับซึ่งมันไม่สามารถจัดการได้แบบนั้น เราก็เลยเอา ruckus เนี่ยมาใช้งานในจริงๆเริ่มจากเอามาใช้งานในคลังสินค้าก่อน พอเอามาใช้งานในคลังสินค้าเสร็จเราก็พัฒนาในสนามต่อ แล้วก็โรงงานเราทยอยทำเรื่อยๆทยอยเปลี่ยนเรื่อยๆทยอยเปลี่ยนจากของเดิมที่เราใช้อยู่เดิมครับก็เมื่อนานพอสมควรก็ตั้งแต่ปี10 กว่าปีได้แล้วมั้งที่ว่านะครับ ruckus เหมาะกับเราในแง่ในงบประมาณที่เรามีแล้วก็ในการใช้งานต่อเนื่องเนี่ยครับสามารถคือสิ่งที่เราเห็นภาพชัดคือ อุปกรณ์ที่เราลงทุนเนี่ยครับ มันก็มีอายุการใช้งานของมันเองมีการเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนเทคโนโลยีไป แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่เปลี่ยนคือการ control จากซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะเปลี่ยนรุ่นหรืออะไรเนี่ยไอตัวซอฟต์แวร์ก็สามารถ control ในตัว device ที่เปลี่ยนรุ่นไปได้ หรือมันไม่ใช่แบบโดดไปเลยว่าพอเปลี่ยนรุ่นปุ๊บไอซอฟต์แวร์ที่มีอยู่อ่ะมันก็ control ไม่ได้ไม่จริงยัง control ได้อยู่ยกเว้นว่ามันใช้คำว่า skip version มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะต้องเปลี่ยนตัว controller ใหม่อย่างเงี้ยเข้าใจได้ หรือตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราใช้ controller ตัวเล็ก พอเราขยายขยายขึ้น มันก็คือการเปลี่ยน controller ที่ต้องใหญ่ขึ้นอันนี้คือ มุมหนึ่งเลยคือเทคโนโลยีที่มีเนี่ยมันเซิร์ฟความต้องการเราได้แค่ไหน กับเทคโนโลยีที่เรามีอยู่เดิม
อาครับ
ถ้าเราสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้เนี่ยเราจะก้าวต่อไปในมุมมองที่เราจะเปลี่ยนตัวเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับกับสิ่งหนึ่งที่มันแน่นอนที่ต้องเกิดขึ้นคือเรามีการขยายโรงงานหรือมีการเพิ่มโรงงานหรือการ ขยายพื้นที่การใช้งานเนี่ยครับยังไง ruckus ก็จะเป็นตัวเลือกที่เราต้องเลือกเป็นตัวเลือกที่เราใช้อยู่ นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างที่บอกเรา ลงทุน controller ไปแล้วนะครับแล้วก็เราสามารถ control จากศูนย์กลางได้ แล้วก็ตัว device เองสามารถ ตอบโจทย์ความต้องการของทางผู้ใช้งานได้